แคร์ด้วย เพราะว่า ลามคนต่างเดิมเราก็ไม่ยุ่ง นะแต่ว่าลูกความเราเราต้องป้องกันอยู่แล้ว เอ่อวันวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ย ผมไปขึ้นคดีของชูวิทย์ กับสิทธา ตอนเช้ากำลังนินทาอยู่พอดีเลย อยู่ๆอ่ะมีคนโทรศัพท์มา เขาสื่อว่าเขาชื่อโจ๊กผมว่าโจ๊กไหน เขาบอกเขาชื่อบิ๊กโจ๊กผมตกใจเลย เอ๊ะบิ๊กโจ๊กผมว่าผมบิ๊กโจ๊กอ่า ผมบอกมีอะไรครับเออผมอยากจะ ผมอยากให้พี่ช่วยเป็นทนายให้ผมหน่อย ที่มันเกิดเรื่องเกิดเล่าขึ้นนี่แหละครับ ซึ่งผมก็ว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปคดีของชูวิทย์ก่อนผมเป็นทนายชูวิทย์ใช่ไหมแต่ที่กับสิทธาก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมา พอเราขึ้นคดีเสร็จปั๊บเราก็เลยโทรไปหา บิ๊กโจ๊กเลย ว่ามีอะไรนะมีอะไร เราก็เลยคุยกันเบื้องต้น เขาเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยผมไปแถลงข่าว ผมบอกผมแถลงไม่ได้หรอกเพราะผมยังไม่รู้ข้อเท็จจริง ผมไม่แถลง ผมไม่แถลงผมไม่คุย ซึ่งเขาก็เลยแถลงไป แถลงไปปั๊บ ก็เลยนัดคุยกัน บิ๊กโจ๊กก็เลยมาหาผม ตอนเย็น มาหาผมเนี่ยที่ก็คุยคุยคุยปั๊บพอผมรู้ข้อเท็จจริงปั๊บรุ่งเช้าผมก็เลย ไปนัดแถลงข่าว ที่ สโมสร รู้เรื่องไหมเนี่ย สโมสรตำรวจนี่ก็เป็น คนกรุงเทพนะสโมสรตำรวจ นักข่าวไม่รู้นะครับ ว่าทนายบิ๊กโจ๊กเป็นใคร ไม่รู้ ทุกคนเนี่ยตั้ง question mark เพเลย ว่าใครเป็นทนายบิ๊กโจ๊กหากันวุ่นเลยบอกบิ๊กโจ๊กว่าเดี๋ยวจะเปิดตัว เดี๋ยวจะเบิกตัวทนายบิ๊กโจ๊ก พอเสร็จปั๊บ ผมไป ไปกับทนายประยูรนี่แหละ นักข่าวตกใจเลย เป็นนั่นนะใช่ นั่นแหละก็เป็นตามที่เขาแถลงนั่นแหละครับที่เห็นผมแถลงข่าวเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉาก ปรากฏว่า ปัญหาก็คือว่า เอ่อผมแถลงเสร็จ ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยแกก็มาใช่ไหม มาปั๊บแกก็ไปแถลงลาว พูดเยอะเลย แกก็พูดถึงนักข่าวเงินหมื่นนึงแกว่าถ้าแกเปิดเผยความลับมาตายยกลังไอ้ยาเล่า ปิดปากแกไม่ทัน มันเดือดร้อนไง เดือดร้อนนักข่าวลาว เดือดร้อน ไอ้ ตัวแกเองลาวเดี๋ยวโดนนึงงานแย่ลาวมีความลับเลยบอกบอกราชการลาว เราก็เลยมาคุยกับแกว่าเฮ้ย แต่ว่าเขาคือผมอายุหกสิบสามแล้วนะครับ ผมไม่ใหญ่อยู่ห้าสิบกว่านะผมแก่แล้วกินเบี้ยชราแล้วนะ นี่หกสิบสามแล้วเกิดศูนย์สาม ผมก็เลยบอกแกว่าโจ๊ก ถ้าคุณจะให้ผมเป็นทนายเนี่ย คุณจะต้องใจต้องคือคุณจะต้องเชื่อผม คุณจะต้องไม่ให้สัมภาษณ์ คิดจะเป็นใหญ่ใจต้องนิ่ง คิดจะเป็นใหญ่ใจต้องนิ่ง นะครับไม่ใช่พูดไปเรื่อย ไม่นั้นมันจะนักข่าวมันเอาตายเลยแต่เนี้ยพูดเรียบร้อย เนี่ยเดี๋ยวรอในมันเลย นักข่าวกับต้นตั้งกรรมการสอบไปตั้งข่าวอัจฉริยะเลยเรียบร้อยเลย ถึงก็เลยมีสัญญาใจกันว่า ผมต้องเป็นแม่ทัพนะ ผมต้องเป็นแม่ทัพ แกเป็นฮ่องเต้เปรียบเทียบ แกเป็นฮ่องเต้ ในขณะที่ผมหลบเนี่ยอย่ามาห้ามผมนะ อย่ามีราชองค์การมาห้ามผมนะ ไม่ว่าจะมาไหนอะ ห้ามผมไม่ได้นะเพราะว่า ศึกหลบกำลังติดพันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหยุดได้ มีข้อตกลงกันทันที นี่คือความจริงนะครับ คือไม่ให้พูดแล้วก็มีข้อตกลงว่าไม่พูด ไม่ให้พูดแล้วเพราะว่าพูดแล้วคนอื่นก็เดือดร้อน ซึ่งเดี๋ยวมันจะเสียการย้ายเราจะทำงานย้ายนี่เราต้องใจต้องนิ่งตอนนี้มีคนขมือบเราอิจฉาตาร้อน ซึ่งผมก็ถามว่าเอออยากเป็นผบ.ตร.ไหม ซึ่งท่านก็บอกว่า ท่านไม่อยากเป็นหรอกเพราะท่านอยู่แปดปี ปีหน้าท่านก็ได้แล้วแต่พวกนี้มันจับมาเป็นประเด็นเองแล้วตัวท่านเองเนี่ยไม่ได้มีข้อ ไม่ได้มีข้อโต้แย้งกับ ท่านต่อศักดิ์เลยไม่เกี่ยวเลยแต่ว่านักข่าวมันจับแพะชนแกะมาคุยกันนี้ มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นเล่าวกันได้โตแล่ดาพรโอบอบโอบเอวโอบเออะไรโอบ โอบเอวกันโอบเอวใช่ไหม ไปบอกว่าดีกันแล้วผมก็ว่า เขาไม่ได้ทะเลาะตรงไหนเลยไปดีกันพือหรอกใช่ไหมคนก็มันก็ดีอยู่แล้วผมก็พยายามแก้ข่าวให้ ท่านเห็นไหมครับผมสัมภาษณ์เนี่ยผมไม่เคยหลุดเลยนะ นักข่าวถามผมว่า คดีนี้เนี่ย ถ้าแพ้แล้วทำพือ ผมก็บอกว่า ผมเนี่ยไม่ใช่ทำคดีดังไม่เป็นข่าวนะครับ แต่ผมทำความจริงให้ปรากฏ ต่อสาธารณชนต่อศาล ถ้าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก แต่ณวันนี้เนี่ยผมรู้ว่าลูกความผมถูกรังแก บิ๊กโจ๊กจะเป็นเหมือนผือผมไม่ได้สนใจ ผมไม่ได้เคยดูเบื้องหลังบิ๊กโจ๊กเลย ผม มีคนห้ามผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ให้ผมทำงานในบิ๊กโจ๊ก บอกแกผัดนันทำนี่ปนุยเยอะไปหมด แต่ผมต้องใช้วิจารณญาณผมเองในการรับทำคดีนี้ ทุกวันนี้เนี่ยบ่อยทุกเช้าเนี่ยผมก็ทำผมก็โพสต์เฟซบุ๊กไปเลยถ้าไปดูในเพจทนายอนันต์ชัยนะ ผมว่าอย่ามายุ่งเรื่องของผม ไม่ต้องมาข้อรอง ไม่ต้องมาคู่ นะไม่ต้องมาแนะนำ นะครับไม่ต้องมาทำอะไรผมหลับแล้วเนี่ยผมต้องดูแล concept ผมมีอยู่ว่าลูกความคือลูกผม ใครรังแกลูกความคือรังแกลูกผม ใครทำลายลูกความคือทำลายลูกผม นี่คือ concept ของผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขารังแก ผมต้องช่วยลูก ลูกความนะ เป็นคำโบราณนะ ลูกทำไมกฎหมายลูกความก็คือลูกอะไรเราเป็นพอ ลูกความเป็นลูก เปรียบเทียบกันนั้นแต่ว่าคนมันมันไม่ขยายความตัวนี้ไงแต่จริงแล้วก็ลูกความก็คือลูกเล่านั่นแหละในความหมายของทรัพย์ที่มีแต่โบราณ เพราะนั้น ท่านเห็นไหมครับว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กจะไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ใหญ่ถอยนะ กลยุทธ์ในการหลบนี้ต้องเชื่อแม่ทัพ ต้องเชื่อแม่ทัพเราเนี่ยจะเป็นใหญ่ใจเราต้องนิ่งพูดน้อยๆเวลาต่อยต่อยนะ ไม่เกี่ยวกับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนซึ่งอื่นผมไม่รู้แต่วันนี้ บิ๊กโจ๊กผมถือว่าทุกหลังแก เพราะอะไรทุกหลังแกเหตุการณ์พวกนี้ผมเจอมาสมัย ผมเป็นทนายของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ผมเป็นทนายท่านมายี่สิบปีแล้วตอนที่ท่านเนี่ยตั้งแต่เป็นผู้ช่วยเป็นผบตร สมัคร มีสั่งผักไปสำนักนายก ปลดออกจนกระทั่งทันสู้กันจนกระทั่งกลับขึ้นมาขึ้นตำแหน่งให้ท่านเนี่ยเหตุการณ์พวกนี้ผมพบมาหมดแล้ว แต่เรื่องบิ๊กโจ๊กนี่กระจอกมากเลย แล้วไทม์ไลน์นี่ผมจะรู้เลยว่าไปเพื่อนเพื่อนรู้มัด ครับพอตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ นะตอนนี้นะที่บิ๊กโจ๊กไม่ให้สัมภาษณ์เนี่ยพระคุณเจ้าทั้งหลายอย่าคิดว่าบิ๊กโจ๊กกลัวนะ บิ๊กโจ๊กกำลังจะสุดยอดเลยนะผมจะบอกให้ คือสุดสุดยอดของผู้บังคับบัญชา นะครับ แล้วแปดคนน่ะใส่ต้องมา แปดคนเนี่ยปกติเวลาตำรวจเวลาจับคนนี่นะโอ้ยโชว์หน้าโชว์ตาจะไม่แถลงข่าว แต่เวลาทุกจับกลับหายหัวหน ผมก็บอกเลยถ้าจะให้อนันตชัยเนี่ยช่วย นะ คุณต้องใจ ใจลูกผู้ชายชาติชายตำรวจเลย นะเวลาคุณจับเขาคุณโชว์ เวลาถูกจับคุณลบมาไม่ใช่ มาเลย ผมก็เรียกมาเลยไงแปดคนเดินยืนหน้าเลยให้ถ่ายหนักข้าวท้ายเลยหนักท้ายว่าอนันตชัยเยี่ยมมาก ไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้มาก่อน ผมว่าเอ้า เราก็ต้องสู้กันโดย ฝีไม้ลายมือสู้กันโดยพยานหลักฐานไม่ต้องกลัวทุกคนพอกลับมาแล้วนะครับ happy ending หมดทุกวันนี้ ผมน้องก็วิธีการต่อสู้เรียบร้อยไม่มีปัญหา บิ๊กโจ๊กแกก็ตัวท่านเองก็โอเค นะครับโอเคเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเราอย่าวิตกกังวล ผมผมลงไปเนี่ยมีแต่คนทำเรื่องบิ๊กโจ๊กทั้งเพ ไม่ว่าจะเป็นพระฆราวาส ผมเลยขี้เกียจอธิบายว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟัง พอเราคนบ้านเราใช่ไหมเราก็ต้องช่วยอย่างเมืองเขากับคนบ้านเราเขาคนละโหนดเราคนหาดใหญ่เราไม่ช่วยพวกเราคนตายก็ต้องช่วยกันนั่น เพราะนั้นไม่ต้องกลัวครับว่า บิ๊กโจ๊กถ้าปราบใดมีอนันตชัย ไม่มีปัญหา แล้ววันที่ห้าพฤศจิกา วันที่ห้าที่จะถึงนี้ครับห้าพฤศจิกายนเนี่ย จะมี เขาเรียกว่า big surprise คอยแรกกันเลือกอะไรกัน ตกลงว่าทุกคนโอเคไหมครับ เข้าใจแล้วนะ อ่านี่คือความจริงครับโอเคก็ขอปิดแค่นี้แหละครับเชิญเลยครับ
ครับลำดับต่อไป